สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตะแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ไฟทะเลสาบมื้อนี้ตอนนี้เสนอเป็นตอนที่หกเนาะ ก็ยังงดงามคือเก่า สะกดจิตของผู้ชมริมทะเลสาบ รวมทั้งสาวตุ้มนำเนาะ เป็นไฟในค่ำคืนที่สวยงามพี่น้อง แสงสีนี่บ่ต้องเว้าถึง การนำเสนอกะตื่นเต้นตลอดเวลานะพี่น้อง นี่ก็เรือ เรือใบ มีสปอตไลต์อยู่ในเรือแล้วก็ส่องขึ้นทางเทิงเนาะ ก็ลอยโซเดะ อย่างงามเลย